สวัสดีครับ นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เต้ยลาแล้วแล้ว จะมาดูน้องน้องกันนะคะวันนี้ มื้อนี้ต่อกับบ่ได้ขึ้นฟ้อน เลยลาฟ้อนมื้อนึง ก็รู้สึกอันนี้ เลิก 6 โมงครึ่งนะครับมื้อนี้พี่น้อง เพราะเมื่อคืนทำการแสดงช้า บอสโจก็เลยเลทให้ครึ่งชั่วโมงนะครับ มื้อนี้คือเทื่อซุมื้อจะเลิก 6 โมง อ๋อ นี่ลงมากันแล้ว เจโยดแหม สวัสดีค่ะ เวลา อ่ะ หนาวเหรอ
ไม่เห็นจะหนาวเลย จะหนาวอะไรมากมายเออถามว่าเป็นหยัง
เออหนาวทุกวัน เออ
เอาโม่งออกมา
นี่ สวัสดีค่ะ ป้า
ขอบคุณแม่ฮักเดนมาร์ก
เออ
แม่ฮักจากไสก่อ
เอ
ป้าตามก็ออกตัวนี่
อ
ไม่ได้ทายอย่างทายเบิ่งคนทั้งเรื่องว่าที่ตะโกนมาอย่างไหน
โอ้ถามว่านะรุ่นว่านะสิ
ว่ายัง ทำว่ายังเกาะ
ความยังยังหนาแล้วมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้ได้กำไร50
เออ
บาทเพราะว่ามื้อนี้เกจอดว่าใส่ดอกไม้ขึ้นไปก็เลยขอหัก50 บาทมื้อนี้ นี
ลืมเน่าะ
พอเลี้ยวไปโบกโบกมือใส่จอนที่เกจอนเชิดใส่อย่างเดียวค่ะว่าสนใจเขาค่ะ
จะหักไม่ได้นะ บ่ได้เห็นบ่เห็นค่ะบ่เห็นว่าเบิกมือใส่เด้อ
ป๊า ดมาแล้วพี่น้องมาแล้วพู
หวานกรบ
น ยางมาแล้ว นี่นี่มีการไปซึมกันได้บ่นี่ไปซึมกันว่าหยังบุ อ่านว่าหยังน้อ
ไปซ้อมอ่าน
เออ บอก
ซ้อมอ่านเหรอ
อะไร
มาแล้วหมานคือเก่าคือเดิม จากไสเนี่ยล่ะพี่ป้าเจหมูกับหมานมานี่
แม่แม่เดนมาร์กนะคะขอบคุณด้วยนะคะเซอร์ไพรส์สำหรับชุดใหม่ด้วยแล้วก็พวงมาลัยด้วย
แต่
เออ
สอนได้ชุดใหม่แท้
ผู้ใดเป็นผู้ยิ้มให้นะพี่
เย็บอะไรอ่ะ
ใครผู้ยิ้มมาไล่ให้
พี่เอฟหรือเปล่า
ขอบคุณคนยิ้มอะไรด้วยนะคะ
ใครเป็นข้องให้
ครูไก่ขอบคุณครูไก่ด้วยขอบคุณพี่เอฟด้วยนะคะ
เส <coughs> จะเสบ
ดีใจแล้วลูกเต่าใครเนี่ยเอามาอ่านก่อนจากใครเนี่ยลูกขอบพระคุณ
อุ้ยหลายอันแหมอ่านซอยเนี่ย
อันนี้ มาพูดจะอ่านให้กำลังใจจากแม่ตุ๊กแม่ตีแม่มนแม่นางกทม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อันนี้ดิ อันนี้กำลังใจจากแม่พิสมัย นี่ แม่
แม่วาสนากำลังใจ
วาสนากำลังใจ MT บอกแม่นบอ
กำลังใจจากคร
อันนีู้ กำลังใจจากครูแมว
แม่
เหมียวคุณยายใส่อันไหนอีกลูก
เหมียว
อันนี้กำลังใจจากแม่น้อยกทม
นี่
เบิดแล้วบ่เอา
ใช่
เบิดแล้ว
กราบงามๆก่อนบัดนี้ขอบคุณเพิ่นก่อนเอ
หลังจากลาไปสองมือก็เลยมาหลายๆค่ะลูกมาหนาไปทำธุระอยู่บ้าน
อล่ะไหว้งามๆตัวเนาะ เออ ไปพรซะลูกบัดนี้เอา
ขอให้แม่ๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งไหนสมปรารถนานะครับฮักแพงกันอะไรแบบนี้ไปตลอดนะครับเด้อ
นี่หนึ่งงานว่าอะไรงานเขาบอกเลยบอกเขา
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิได้ตั้งเสาแล้วเฮียนบัดนี้
อะไรนะ
นี่บอกก่อน
พี่น้องซอยอิฐซอยปูน
ตั้งแล้ว
นี่อยากเยี่ยมไปแล้วผมมีนะบอก
ตะ
เออ เอาสารลำดวนบัดนี้มาขอบคุณ
แต่
ขอบคุณกำลังใจด้วยนะคะ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะตอนนี้สุขภาพลูกบ่ค่อยแข็งแรงปานใดค่ะ
เออ เออสุขภาพร่างกายตอนนี้ตื่นไปลูก
เออยังป่วยไม่กิน
ว่าได้ตื่นปานใด เออ
หากเจ้าของให้หลายๆเด้อหมู่เด้อหากเจ้าของให้หล
ไม่กินกินหัวเพิ่นเดี๋ยวนี้เออ
ไม่
เอ
ายๆ
อ
ไม่กินคือแห้งแห้ง
ดูแลเจ้าของ
ให้ฮักเจ้าของในเด้อ
เด้อเด้ออ่ะ
เนี่ยก็ก่อนล้ำก่อนนั่นแหม่
เออ
ก่อนนั่นเพลงรอยเปื้อนที่ใจเห็นแหม่คนก็ฮู้ว่าคนที่เสาเพราะหยังเพราะ ใส่ลายจัง <laughs> จังเป็นน้ำตุ้มให้เป็นหยังจำลาย
เออ
อ่ะพี่หมูมาอย่างไหนลูกจากไซนานา
ขอบคุณจากแม่แม่เดนมาร์กด้วยนะ
เอ อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบพระคุณคุณแม่หลายอาม่าสวัสดีท่ายสวัสดีท่ายให้เนี่ย
ปวดหัวเลยเด้อบ่ ไม่หยัง
นี่ขอบคุณมาลัยจากแม่
บทโหลด
คือไพ่จากแม่มิ่งคุณหมากนะครับ
เออจากแม่
นะค
อันนี้
เดนมาร์ก
ะ
ก็ได้เติมชุดกันแต่ห้าเด็กเสื้อไฟหลวงหนาวันท้ายดิ
เอ อมันมาเลยท้ายที่นี่
เอาคือไก่แท้
ป๊าด
ใครก็แม้
สุดท้ายเนี่ย
คุณแม่คือเลิศแท้
อาจมือจริงอาจจะมีอีก
ป๊
เอา
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
าด ใกล้ๆมืออาจสิมีอีกแมันบ่ป๊าด
เออ แม่แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากแม่แม่น้อยด้วยนะครับผม
ดีใจ นี่จากแม่น้อย
ขอบคุณมากๆนะครับผม
บอมื้อนี้เฮาสิบ่ขึ้นอยู่
เออ
ตอนแรกเฮาสิเซ็นหน้าเลยเด้
นี่เจียต้อนั่นดิ
เดี๋ยวต่อกันได้คือกันได้ไหม
เจอ เจอเซอร์ไพรส์กราบค่ะเจมื้อนี้เจโยสิเซอร์ไพรส์เจอเจโตเซอร์ไพรส์กราบมื้อนี้เจโตลาฟอน
เออ
เจียต้อล่าฝาตัว
เกณฑ์ตอนรับพรกันได้เด้พี่น้อง
<laughs> ขอบพระคุณ
ไป
เจียต้อล่าฟอร์ด
นะคะแม่แม่เดนมาร์กนะครับ
ใกล้ก็ได้คือกันครับพี่น้องแต่ว่าได้ถึงแต่พูนแต่สาม
จากซี
สี่พุ่นล่ะกราบขอบพระคุณ
เพราะว่าผู้ไกลบริเตยด้านน้ำมู
แม่เดนมาร์ก
แม่น
เตย
ขอบพระคุณหลายๆที่ฮักแพงเบิ่งแยง
ขอบพระคุณนะคะ
ขี้ไม่ฮักให้แพงให้เบิ่งแยงแบบนี้ตลอดไปพี่น้องเห็นแบบนี้อยากให้บักลาแบบได้แบบนี้ทุกๆมื้อเนาะแม่จะมาบ่
แมนลูก
เฮียนก็สิได้แล้วสังกะสีก็สิได้
อันนี้ได้ยังล่ะนี่
สิได้อิฐได้ปูนบัดนี้
ความ
ได้ยัง
เป็นกำลังใจให้
สำเร็จได้ความสำเร็จ
ได้ประตูเลยได้ประตู
เออ
ก็จะเข้ามา
หน้าต่าง
แม่เนี่ยความสำเร็จใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
แล้วจ้ะ
บอประตูหน้าต่างแพงโพด
แล้ว แบบนี้นี่มานะแบบนี้ก็คือมานะแบบว่ามานะ
นาชอบ
มานะช อบเอาไหมว่าเสียงดังตะเนาะ
มานะชอบชอบ
เอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อมานะชอบมานะบอกมานะชอบแบบนี้เออพ่อแม่ก็จัดให้ว่ามานะชอบแบบใดก็จัดให้ลูกให้เต้า
หลังจากนั้นก็สำเร็จแล้วบัดนี้ความ
แม่กัน
อืม
ฝันของเราก็จะเป็น
นี่ค่ะ
แม่น
จริงก็บัด
คือว่าความสำเร็จของลูกของเต้านี่ล่ะเห็นลูกได้ก็ดีใจนำ
กราบพ่อพ่อแม่แม่เนาะกราบพ่อพ่อแม่
เสามาส่ง
แม่นเนี่ย
แม่ที่คนสนับสนุนลูก
แล้ว อาเทียน
ก็พอใช้
เอาตรงแล้ว
แต่คือความสำเร็จจากแฟนคลับ FC พ่อแม่
แม่อาเทียนที่เขาได้มาไล่พากันได้มาไล่เนี่ยก็ได้ซื้อเสา
เออเห็นบ่น่ะได้ไปซื้อเสาแล้ววันนึงได้ไปซื้อหยังแน่บอกให้พี่น้องฟัง FC เพิ่นฟังแน่
รอบบางนึงได้ยังเนี่ย
เมื่อนั้นได้ไปซื้อหยังกลับบ้านรอบวันนึงนั่นน่ะ
ถามสิ
บางนึงนั่นนั่นเก็บไปนะซื้อเสาหมดเลยเสา
มานี่เสาจากต้นลูก
คือ
เพราะว่า
คือวันละสองมือละค่ะไปซื้อเสา
สังเกตเสาแม่บ่ได้ซื้อเป็น
โอ้คือ
ซื้อ
โอ้
ธรรมดา
ไปเขาสั่งเขารอเอา
อืม
เสาเฮ็ดเองนี่พี่น้องบ่แม่นว่าไปซื้อ
ป๋า
ก้นหลุมใส่เลยเด้
สะออดแท้
เอออายุจำจากเสาเนี่ยเด้อพี่จองมาจากเสาเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเป็น
ซื้อเสาเดียวก็ได้
อายุจากเสาเนี่ยแม่อยู่เสาเดียวของดอกว่าได้อยู่หลายเสาเด้
บอกผู้ไก่ต้องอยู่เสาตกน้ำมันค่ะ
มี
ผู้ไก่ว่าต้องอยู่เสาตกน้ำมัน
ห้องรับรองแขกแล้วไปเนี่ย
เออ
อืม
เออ
ก็ไปอยู่น้ำลูกเลยแหละเนาะ
ก็สิไปอยู่ล่ะ
วางแผนไว้อยู่
บ่แม่ข่อยก็สิสิงสถิตเขาหน้าบ้านเลยซะ
อายุหน้าบ้านแล้วมาเจอายุเสาหน้าบ้าน
ผู้ใดไป แม่นเออ
แล้วก็จะเห็นคนแรกก็สิ
ไปอยู่น้ำลูก
กำลัง
เนี่ยแล้ว
โลด
ใจเนาะ
จังน้อยลูก
อยู่กับน้องมะนาว
แม่
ก็เป็นราค
เห็นลูกเห็นเต้า
โลด
า
ได้ที่ซุมื้อก็ดีใจนำ
โอ้ยจะความ
อันนี้จะได้ลูกเด้
ดีใจ
มองเห็นความสำเร็จเนาะแม่เนาะมองเห็น
อ
ถ้าลูกลาไปอ่ะมือสองมือกันใจหาใจฮอนอยู่บ่ได้เห็นหน้า
เฮียนเห็นซ่านแม่ โอ้ ย บ่เห็นหน้าผู้ใดก็ถามหา
แม่หน้าลูกเพราะว่าลูกไปทำธุระค่ะไป
คุณแม่นี่เฮ็ดเวทีก็บ่เป็น
ซื้อเสาซื้อหยัง
อันกินอันนอนเด้
ตั้งมือแม่มือแรกคนนี้เนี่ย
เฮ็ดกับลูก
มาเรียนกันเลยมาถามลูกเต้าว่าลูกมานาไปใส่ลูกมานา
หักแพงเบิ่งแยงตั้งแต่มามื้อแรก
แม่ตั้งมือแรกนะค่ะ
ไป ซื้อลูกในเฮียนไปซื้อเสาซื้อหยังค่ะ
กลับบ้านลาเมียเฮียนเมียซาน
เอาแค่นี้ละค่ะคลิปหน้าเจอกันไหมนะลูกเด้
นั่นล่ะพี่น้องหักแพงเบิ่งแยงกันแบบนี้
อืม
อค่ะแฟนคลับ
ตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
FC ใจนะคะ
ดีใจนำ
อ๋อ
ที่เห็นในซานแล้ว
รักษาสุขภาพได้ลูกเด้อ
เก็บ พอดีแล้วมื้อนี้อาบมาน้ำก็สิได้ให้อาเอาเมีย
เอาไปเก็บเอาไปแจ้งเอาไปธนาคารเลย
กลับน้ำก่อนเอาไปเก็บให้ อาไปใส่ธนาคารให้เหลือสิไปซื้อหยังก็จั่งว่าไปซื้อกันพอดีแล้วได้มีคนเก็บให้
โอ๊ย ได้ประตูอยู่เดะเนี่ย
ได้ อันนั้นอันนี้หลายอันหลายอย่าง
อืม
ถ่ายไปหรือสิไปแต่ให้อาถ่ายให้
เอออาเด้อ
ไปแต่ถ่ายไว้แต่โพสต์ขอบคุณเพิ่น
ไปเร็วๆได้ลูกเด้อปังปั
เฮงๆปังๆตลอดไปแล้วแม่อาแม่ก็ไปเฮ็ดงาน
ง
นี่
ดีใจนำลูกนำเต้าล่ะเห็นลูกหมานไกลให้พี่เอฟไทยให้ลูกไปโพสต์ขอบคุณเพิ่น ขอบคุณแม่ๆ
โอ้
FC เพิ่น
ไล่ดับเบิลเนี่ย มันจะเห็นอะไรดับเบิลเนี่ย
จำได้บ่
นี่
กลางปีกบ่
เอา
กลางปี
จำได้บ่เออ แต่บัดนี้อีกลูกอันใหญ่ๆอีก
กลางออกคาโก้แต่กระได
อ้าวสัตว์อ้าว
ได้บ่ได้บ่
เออ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว เออนั่นล่ะ เฮงๆปังๆ เอาอย่างสั่นละครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้
นั่นนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยาก สวัสดีค่ะ ป๊าดปังมาก